ไง ฉันตรีชา ตอนเรายังเด็ก พี่ฉันลีโอกับฉันตัวติดกันเลย เราอยากเลี้ยงหมามากๆ แต่พ่อแม่ก็ไม่ยอม ก็วันหนึ่งเราเลยเก็บหมาจรจัดมาเราช่วยดูแลมันบนบ้านต้นไม้ ใช่ค่ะ เรามีบ้านเท่ๆและอยู่ที่นั่นด้วยกันบ่อยๆ ทุกอย่างเป็นไปด้วยดีอยู่2-3 วัน แต่แล้วพ่อแม่เราก็ได้ยินเสียงเห่า พวกท่านรู้เรื่องทุกอย่าง เราพาสุนัขไปศูนย์พักพิง ฉันเรียนดีกว่าพี่ชาย แล้วก็เป็นเด็กดี พวกท่านเลยคิดว่าลีโอเป็นคนเอาหมาจรจัดมาเลี้ยง พี่ชายฉันโดนลงโทษ และฉันก็กลัวไม่กล้าบอกความจริง หลังเหตุครั้งนั้น เราก็ไม่ได้คุยกันเลยทั้งอาทิตย์ วันหนึ่งเราเล่นปาร์ตี้น้ำชาที่สวนหลังบ้าน พวกเด็กเกเรนำโดยมาร์กก็เดินผ่านมา <laughs> ลีโอ นายเล่นของเล่นกับน้องสาวเหรอ นายนี่มันขี้แพ้จังวะ ฉันไม่ใช่ขี้แพ้นะ และผู้หญิงงี่เง่า ทันใดนั้น พี่ก็หยิบของเล่นฉันมาแล้วทำพัง <laughs> พี่ทำอะไรเนี่ย ฉันเสียใจมาก เราทะเลาะกันแล้วก็เลิกคุยกันไปเลย คืนหนึ่งฉันตื่นมาเพราะเสียงฝีเท้า มีคนแอบเข้าห้องฉันทางหน้าต่าง ฉันกลัวมากเลยกรี๊ด อ้า แม่กับพ่อวิ่งตามเสียงมาทันที ตอนแรกผู้ท่านคิดว่าลีโอแกล้งฉัน แต่เขานอนอยู่ในห้องตัวเอง พรุ่งนี้จะติดสัญญาณกันขโมย เวลาผ่านไปแล้วฉันกับพี่ชายก็เข้าชั้น high school ฉันยังเรียนดีอยู่ แถมฉันก็ยังเล่นฟลุตและเป็นเชียร์ลีดเดอร์ด้วย พ่อแม่เชื่อใจฉัน พวกท่านเลยยอมให้ฉันไปนอนค้างบ้านเพื่อนและขับรถด้วย ส่วนลีโอตรงข้ามกันเลยค่ะ เขาเป็นเพื่อนกับมาร์คและคนอื่นๆ โดดเรียนและแกล้งครู พ่อแม่ฉันโดนเรียกไปโรงเรียนบ่อยๆ พวกท่านไม่ให้อิสระพี่มากนัก และทำให้เขาโกรธ พ่อแม่ก็สนใจแค่ทริชา คืนหนึ่งฉันตื่นมาเพราะเสียงสัญญาณ ฉันเด้งออกจากเตียงแล้วมองออกไปที่ทางเดิน พ่อแม่กับพี่ชายฉันยืนอยู่ก่อนแล้ว เกิดอะไรขึ้น ทำไมสัญญาณดังล่ะ พ่อกับลีโอวิ่งออกไปข้างนอก แล้วมองดูรอบบ้าน แต่ก็เห็นแค่เงาแวบผ่านพุ่มไม้ไป แปลกนะ บางทีระบบกันขโมยอาจดังเพราะสัตว์แถวนั้น เพราะเหตุครั้งนี้ฉันเลยนอนไม่พอ และในตอนเช้า ฉันก็เจอเรื่องไม่น่าพิสมัย ท่อในห้องฉันแตก หลังพ่อปิดน้ำ ฉันก็เห็นว่ากระเป๋าฟลุตเปียก และเครื่องดนตรีก็เจ๊งเลยโหยใกล้ถึงวันออดิชั่นเข้าวงออเคสตราของเมืองแล้วแท้ๆ ฉันตัดสินใจไปขอให้พ่อแม่ช่วย พอฉันลงไปชั้นล่าง ลีโอก็คุยกับพวกท่านอยู่ ผมต้องการเงินไปซื้อตั๋ว ผมอยากดูรถแข่ง ส่วนหนูอยากได้ฟลุตต้องซ้อมก่อนการออดิชั่นค่ะ พ่อแม่เรามองหน้ากันอย่างลังเล ช่วงนี้การเงินเราฝืดมาก ให้พวกลูกพร้อมกันทั้งคู่ไม่ได้ แต่ฟลุตมันสำคัญมากกว่า แม่หยิบเงินสดมาให้กับฉัน แน่นอนว่าลีโอฟิวขาดในทันที แหงสิ ทริชาขออะไรก็ได้อีกแล้ว ทั้งคู่ไม่สนใจงานอดิเรกผมเลย ลีโอ ใจเย็น ลูกดูการแข่งคราวหน้าได้ ทริชาจะนอนห้องลูกจนกว่าเราจะทำห้องให้น้องเสร็จ ลูกต้องอยู่ในห้องเก็บของก่อน ทำไมทริชาเป็นผู้หญิง อีกอย่างน้องต้องซ้อมด้วย ลีโอโมโหมาก แต่ก็ไม่มีทางเลือก ปัญหายังไม่จบแค่นั้น หลังเลิกเรียนฉันไปซ้อมเชียร์ลีดเดอร์ และรู้ข่าวร้ายมา เราจะทำการแสดงวันศุกร์หน้า อย่างที่เธอรู้ว่ามันสำคัญมาก ฉะนั้นอย่าทำให้ผิดหวังนะ ฉันอยากร้องด้วยความหัวเสีย การออดิชั่นวงออเคสตราของเมืองก็จัดศุกร์หน้า ฉันอยู่พร้อมกันสองที่ไม่ได้หรอก ดูแล้วฉันคงต้องเลือก ฉันเดินไปตามทางเดิน พยายามตัดสินใจว่าอะไรสำคัญสำหรับฉันมากกว่า ฉันมัวแต่ครุ่นคิดจนไม่ทันเห็นมาร์คก็เลยเผลอเดินชนเขา แหมแม่ทริชาตัวน้อยนี่ กระเป๋าเท่นะเรา หมอนั่นแย่งกระเป๋าฉันไปแล้วโยนไปให้เพื่อน เอาคืนมา เข้ามาเอาไปสิ ที่แย่สุดคือลีโอก็ยืนใกล้ๆ เขาเห็นทุกอย่างแต่ไม่คิดจะมาปรามเลย เขากลับดูฉันลำบากแล้วหัวเราะอีก เฮงซวยจริงๆ นั่นทำฉันเจ็บมาก สุดท้ายแล้วฉันก็แย่งกระเป๋าคืนได้แล้วออกมา ลีโอกับฉันกลับบ้านพร้อมกัน พ่อแม่ผู้กำลังตื่นเต้นเข้ามาทักเรา พ่อได้จดหมายจากทนายความ คุณลุงของพ่อที่เมืองข้างๆเสีย พ่อไม่รู้จักเขา แต่เขาทิ้งเงินจำนวนมากไว้ให้เรา เราต้องไปที่เมืองนั่นและเซ็นเอกสาร เราใช้เงินจำนวนนั่นได้ แต่ก็แปลกนะ พ่อไม่รู้จักลุงคนนี้เลย โอ้ งั้นเราก็รวยแล้ว ลีโอกับฉันไปไม่ได้เพราะติดเรียน พ่อแม่เลยไปกันสองคน พวกท่านให้ฉันดูแล ให้กุญแจรถและเงินเอาไว้ด้วย ทริชาดูแลพี่ด้วยนะ ลีโออาละวาดและคำรามเลย เขาเดือดปุดๆเลยค่ะ ผมไม่ใช่เด็กที่ต้องมาดูแลนะ ไม่ต้องเถียงและทำตัวดีๆ แปลกอยู่ที่ลีโอไม่เหวี่ยงใส่พวกท่านหลังได้ยินแบบนั้นแล้ว หลังพวกท่านไป พี่ก็เข้าห้องตัวเองแล้วปิดประตูดังปั้ง ในตอนเย็น ฉันซ้อมฟลุตอยู่ในห้องนั่งเล่น ฉันอยากเข้าวงออเคสตรามากจริงๆ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปออดิชั่นโดยไม่ทำให้ทีมเชียร์ผิดหวังได้ยังไง แล้วฉันก็เห็นว่าลีโอลงมาชั้นล่างและกำลังออกไป พี่จะออกไปไหน ฉันมีเรื่องต้องทำ และไม่ต้องบอกกล่าวเธอด้วย ฉันห้ามเขาไม่ได้ ฉันซ้อมต่อไปอีก 2-3 ชั่วโมง แล้วฉันก็กังวลขึ้นมา ฟ้ามืดแล้วแต่พี่ฉันก็ยังไม่กลับ ฉันตัดสินใจโทรหาพี่แต่เขาก็ไม่รับสาย นี่ไปก่อเรื่องมาอีกหรือเปล่านะ พ่อแม่ฝากให้ฉันดูแล ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับพี่ฉันก็ต้องรับผิดชอบ ฉันโทรหาเพื่อนร่วมชั้นแล้วรู้เรื่องเข้า คืนนี้มาร์คจัดปาร์ตี้ ลีโอตั้งใจจะไป เวรกรรม ฉันต้องงานเข้าแน่เลย ฉันหยิบกุญแจรถแล้วจะไปตามพี่ชาย ระหว่างออกมาจากบ้าน จู่ๆฉันก็เจอคนแปลกหน้า เขามองฉันอย่างแปลกใจเหมือนไม่คิดว่าจะเจอฉัน ใครกันคะ แล้วมาทำอะไรตรงนี้คะ ชายคนนั้นเกาหัวครุ่นคิด แล้วฉันก็นึกออกว่าพ่อแม่จะปรับปรุงห้องฉันให้หลังท่อแตก อ๋อ คุณต้องเป็นช่างที่มาทำห้องแน่ เขาพยักหน้าทันที ใช่ ใช่ใช่ก็ครับใช่ ใช่ผมเอง ฉันขึ้นรถไป ไว้มาพรุ่งนี้เถอะค่ะ ตอนนี้ดึกแล้ว ฉันขึ้นรถแล้วขับไปบ้านมาร์ค เพลงดังกระหึ่มเลย ฉันเดินเข้าไปเจอลีโอ เขากำลังมันกับเพื่อนๆอยู่ เราต้องกลับบ้านกันเดี๋ยวนี้ อ๋อเหรอเธอสั่งฉันไม่ได้หรอก เก็ตมา อย่ามายุ่ง พ่อแม่บอกให้พี่ทำตัวดีๆ ถ้าพี่ไม่กลับหนูจะไม่ให้ค่าขนมนะ มาร์คกับเพื่อนๆหัวเราะลั่นเลย ทำเอาลีโอยิ่งโกรธกว่าเดิม เขาจับฉันไว้แล้วลากออกมาที่โถงทางเดิน เลิกทำฉันขายหน้าต่อหน้าเพื่อนๆสักที ถ้าพี่ไม่มาด้วยกัน หนูโทรบอกพ่อแม่นะ ดูจากสีหน้าเขาเหมือนพร้อมบีบคอฉันแล้ว แต่คำขู่ได้ผล และลีโอก็ขึ้นรถ เขาโมโหมาก จนคาดเข็มขัดในครั้งเดียวไม่ได้
แล้วจะเสียใจที่มาหักหน้าฉันแบบนี้
ฉันพอใจแล้วก็เข้านอนอย่างสงบ แต่ฉันนอนไม่ทันพอ ลีโอก็เข้ามาในห้องฉันแต่เช้าและเขย่าไหล่ฉัน
ตื่นเร็ว เธอต้องมาทำมื้อเช้า รีดเสื้อให้แล้วพาฉันไปโรงเรียน
ฉันจ้องเขา พี่บ้าปะเนี่ย
พ่อแม่ว่าฉันเป็นเด็กทึ่มที่ต้องให้เธอมาดูแล ก็เร็วสิ ดูแล
ฉันนึกว่าพี่อำแต่ปรากฏว่าพอถึงโรงเรียนเขาเอาจริงฮะ ตอนพักเที่ยง จู่ๆเขาก็เรียกฉันไปที่ลานจอดรถ รถของครูใหญ่จอดตรงนั้น ตอนแรกฉันไม่เห็นว่ามีอะไรแปลก แต่แล้ว <gasps> ฉันก็อึ้งเลย ลีโอวาดและเขียนอะไรหลายอย่างเล่นบนรถ ฉันผวาเลย ฉันรีบล้างมันออกก่อนที่จะมีคนมาเห็น เป็นงานลำบากมาก และฉันก็ไปเรียนสายด้วย แต่เรื่องเซอร์ไพรส์ไม่จบแค่นั้น พอฉันไปโรงอาหาร ทุกคนก็คุยเรื่องอะไรอยู่ ลีโอเป็นคนที่ก่อเรื่องค่ะ อาหารทั้งหมดหลากสีไปหมด เจ้าเด็กโข่งนั่นแอบเข้าโรงอาหารแล้วใส่สีผสมอาหาร
เกิดเรื่องอะไรขึ้น
ครูเห็นอาหารแล้วโกรธหน้าแดง
ใครเป็นคนทำ
สายตาครูอยู่ที่ลีโอ พี่ชอบเล่นอะไรแบบนี้อยู่แล้ว ฉันรู้ว่าพี่ชายฉันกำลังงานเข้า จะอยู่เฉยๆไม่ได้ เพราะว่าฉันต้องดูแลเขา ไม่ใช่ลีโอค่ะ เขาอยู่กับหนูตลอด ไม่ได้เข้าโรงอาหารเลย ฉันเป็นนักเรียนดี พวกครูก็เลยเชื่อ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในช่วง2-3คาบต่อมา และฉันก็ถอนหายใจโล่ง ปรากฏว่ายังเร็วไปค่ะ พอฉันผ่านห้องน้ำหญิง ฉันก็เหยียบน้ำนองเข้า อะไรเนี่ย ฉันมองเข้าไปแล้วอึ้ง น้ำนองเลยค่ะ
ว้าว น้องพี่ ทำความสะอาดให้ได้ไหม
ฉันอยากจะฆ่าเขาจริงๆ แต่ฉันไม่มีทางเลือก จะปล่อยให้พ่อแม่ผิดหวังไม่ได้ ก็เลยปิดน้ำแล้วทำความสะอาดห้องน้ำ เมื่อหมดวัน ฉันก็เหนื่อยหมดแรงเลย ฉันก็ยังต้องไปซ้อมอีก พอฉันไปถึงโรงยิม พวกสาวๆก็ยืนล้อมใครอยู่แล้วหัวเราะเป็นบ้าเลย ฉันเดินเข้าไปใกล้ และเห็นสิ่งที่ทำให้เดือดเลย ลีโอทำเกินไปแล้วค่ะ เขาใส่ชุดเชียร์ของฉันแล้วกระโดดเล่นท่าและโบกปอมๆ ฉันจับแขนพี่แล้วลากออกมา หยุดทำหนูขายหน้าสักที ลีโอยิ้มเย้ย
งั้นเธอทำฉันขายหน้าได้ แต่ทำเธอขายหน้าบ้างไม่ได้สิ
จริงๆ เขาลีลาดีเลยนะ ทำท่าโหดๆนี้ด้วย ฉันหมดคำจะพูด ฉันกลับบ้านมาหลังซ้อมแบบเหนื่อยสุดๆเลยค่ะ ฉันเดินเข้าไปที่ประตู จู่ๆก็เห็นช่างอยู่ในสวนหน้าบ้าน เขาถือกระเป๋าเครื่องมือแล้วมองเข้าไปทางหน้าต่าง เขาดูน่าสงสัยนิดหน่อย แต่ฉันก็ให้เขาเข้ามา เขาเดินตรงเข้าไปที่ห้องใต้ดินเฉย ว่าห้องหนูอยู่ชั้น2นี่ค่ะ ช่างมองฉันแปลกๆ แล้วก็ขึ้นชั้นบน ระหว่างที่เขาทำงาน ฉันก็นั่งที่ห้องนั่งเล่น มองไปยังหน้าต่าง แล้วฉันก็เห็นลีโอกลับบ้าน เขาซ่อนอะไรไว้ในแจ็คเก็ตแล้วก็ปีนขึ้นบ้านต้นไม้เรา เขาคิดจะทำอะไรอีกเหรอ ไม่นานลีโอก็เข้าบ้านแล้วเดินมาที่ตู้เย็น ฉันปล่อยไว้เฉยๆไม่ได้ เอาอะไรไปซ่อนบนบ้านต้นไม้ เปล่านี่ อย่าคิดจะเข้าไปด้วยล่ะ พอกันที พี่คิดจะทำอะไรแย่ๆอีกแล้ว ฉันอยากจะจี้ถาม แต่ก็โดนช่างดึงความสนใจ ทำไมไม่รู้ เขาถึงไปยุ่งกับระบบการขโมยบ้านเรา คุณทำอะไรคะ
ผมเห็นว่าสายไฟมันแลบออกมาก็เลยซ่อมให้แล้วครับ ผมต้องไปแล้ว แต่จะกลับมาพรุ่งนี้ครับ
เขารีบร้อนออกไป แปลกคนจริงๆ ฉันกลับเข้าห้องครัวแล้วมองลีโอ เขาหยิบอาหารออกไปจากตู้เย็นแล้วก็ขึ้นบ้านต้นไม้ ฉันตัดสินใจไปดูให้มันรู้เรื่องแล้วปีนตามเขาไป ฉันไม่คิดว่าจะเจอสิ่งที่ได้เห็นเลยค่ะ ลีโอเขาให้อาหารหมาตัวน้อย มันสวมปลอกคอติดอัญมณีอยู่ ฉันแปลกใจมากจนค้างไปแล้วมองทั้งคู่เงียบๆ แล้วลีโอก็เห็นฉัน
บอกแล้วไงว่าอย่าขึ้นมา
วินาทีต่อมาเขามองฉันอย่างอ้อนวอน
อย่าบอกแม่กับพ่อนะ ฉันจะเลิกตอแยเธอก็ได้ ฉันเจอมันในสวนสาธารณะ
เห็นปลอกคอมันไหม มันมีเจ้าของไม่ใช่หมาจร แถมเจ้าของคงตามหาอยู่แน่ ถ้าเป็นหมาโจรขึ้นมาล่ะ เราก็งานเข้าสิ
เดี๋ยวตามโปสเตอร์เอา ให้มันอยู่จนกว่าจะเจอเจ้าของนะ
โอเค หนูจะไม่บอกพ่อแม่นะ ฉันลูบเจ้าหมา แปลกนะคะ รู้สึกเหมือนย้อนเวลาเลย ลีโอคงคิดเหมือนกันแน่นอน
เราเคยเล่นด้วยกันที่นี่ และดูแลหมาจรจำได้หรือเปล่า
ได้ เราเคยสนุกด้วยกันเนอะ จู่ๆฉันก็มีความกล้าจะคุยเปิดอกกับเขา เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่เขาเปิดใจ เหมือนตอนเรายังเด็กเลย
เอาจริงๆนะ ฉันอิจฉาเธอมากเลยนะ แม่กับพ่อชอบชี้ให้ฉันเอาอย่างเธอ และไม่สนใจงานอดิเรกของฉันเลย ฉันเลยเริ่มไปคบหากับพวกเด็กเกเรและทำตัวแย่
หนูเองก็ผิด ที่หนูทำพี่หน้าแตกในปาร์ตี้ แล้วก็รอบอื่นด้วย อาจจะเชื่อยากนะคะ แต่เราคืนดีกันแล้ว ฉันรู้สึกดีขึ้นในทันที ไม่นานแม่ก็โทรมา
เดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้ว มีคนหลอกเรา ไม่มีทนายความหรือคุณลุงเศรษฐีหรอก เรามาเสียเที่ยวเปล่า พวกลูกเป็นไงบ้าง
เราโอเคค่ะ เว้นแต่ช่างที่พ่อแม่จ้างมาซ่อมห้องเขาดูแปลกๆนะ
ช่างที่ไหน เราไม่ได้จ้างใครนะ อย่าให้เขาเข้าบ้านอีกนะ พ่อแม่กำลังกลับ
ฉันเล่าเรื่องให้พี่ฟัง เขาดูแปลกใจเหมือนกัน แล้วคนคนนั้นเป็นใครกัน เรานั่งอยู่บนบ้านต้นไม้ต่ออีกหน่อยก่อนเข้าไปนอน ตอนกลางคืนพวกเราตื่นมาเพราะเสียงหมาเห่า คนบุกเข้ามาในบ้านเรา เราย่องไปตามทางเดินพร้อมกับเจ้าหมาในอ้อมแขน หาเหตุผลที่สัญญาณการขโมยไม่ดัง ลีโอลองดูแล้วก็เห็นบางอย่าง
ดู สายไฟโดนตัด
ฉันนึกออกทันทีว่าช่างคนนั้นทำอะไรกับสัญญาณ ต้องเป็นฝีมือเขาแน่นอน มีเสียงดังจากชั้นใต้ดิน ช่างคนนั้นอยู่ข้างล่าง เรารีบขังเขาเอาไว้ แล้วโทรแจ้งตำรวจ แต่แล้วหมาก็เริ่มเห่าอีกครั้ง และมีคนเคาะประตูเสียงดัง เรามองออกไปนอกหน้าต่าง มีอันธพาลคนหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้าบ้าน ใจฉันเต้นแรงทันที ใครคะ
ผมเข้าไปเดี๋ยวนี้
ลีโอกับฉันรีบวิ่งไปที่บ้านต้นไม้ เราอยากซ่อนตัวจนกว่าตำรวจจะมา ชายคนนั้นเห็นเราแล้ววิ่งตามมา เขาไล่ตามเราทันแล้วมุดเข้ามาในบ้านต้นไม้ ในตอนนั้นฉันอยากจะกรี๊ด แต่แล้วจู่ๆเจ้าหมาก็หลุดจากอ้อมแขนของลีโอ แล้วเลียหน้าโจรคนนั้นอย่างดีใจ
ลูกพ่อในที่สุดก็หาเจอ
เดี๋ยวเป็นเจ้าของมันเหรอคะ เขาพยักหน้าแล้วเราก็ลงไป
ขอโทษที่ทำให้กลัวนะครับ ผมเป็นทหารเก่าก็เลยดูโหด เจ้าหมานี่เป็นจุดอ่อนเดียวของผมเลย ผมทำมันหายในสวน และหาเจอจนได้เพราะเครื่องติดตามที่ปลอกคอมัน ขอบคุณที่ดูแลสัตว์เลี้ยงผมครับ
ทันใดนั้นเราก็ได้ยินเสียงไซเรนแล้วตำรวจก็ขับมาที่บ้านเรา แล้วพ่อแม่เราก็ถึงตามมา ตำรวจเข้าไปที่ห้องใต้ดินแล้วจับช่างคนนั้นทันที ตำรวจสอบสวนเขาแล้วทุกอย่างก็กระจ่าง ปรากฏว่าเขาปล้นธนาคารมา และซ่อนเงินไว้ที่ชั้นใต้ดินบ้านเราเมื่อหลายปีก่อน ตอนยังเด็ก ฉันตื่นมาเพราะมีคนวนเวียนในห้องฉันจำได้ไหม เป็นเขานั่นเอง ตำรวจจับเขาได้หลังจากนั้น เขาติดคุกรับโทษและตัดสินใจมาเอาเงิน แต่ว่าพอเขาจะเข้าบ้านเรา เขาก็พบว่าเราติดสัญญาณการขโมย เขาเลยหลอกพวกเรา เขาโกหกเรื่องเงินมรดก แล้วล่อพ่อแม่ของเราออกจากบ้าน แต่ว่าลีโอกับฉันหยุดเขาไว้ได้ คนร้ายโดนจับกุมอีกครั้ง แล้วเงินที่โดนปล้นไปก็คืนสู่ธนาคาร
พวกคุณจะได้รางวัลจากเรื่องนี้ครับ
เราได้ส่วนแบ่งเงินที่หาเจอ มากพอแก้ปัญหาการเงินของเราได้เลย แม่ พ่อ หนูอยากขออะไรหน่อย ให้ลีโอกับหนูเลี้ยงหมาได้ไหม แม่กับพ่อมองหน้ากันเงียบๆ นึกว่าจะไม่ยอมแล้ว แต่พวกท่านยอม ไม่นานเราก็ได้สัตว์เลี้ยง เพราะงั้นลีโอกับฉันเลยกลับมาสนิทกันและใช้เวลาด้วยกันเยอะเลย เมื่อถึงวันออดิชั่น ฉันก็ไปที่ฮอลล์คอนเสิร์ต คิดดูสิ ฉันได้รับเลือกเข้าวงออเคสตราด้วย ฉันดีใจสุดๆเลย ลีโอไปแสดงเชียร์ลีดเดอร์แทนฉัน เพื่อไม่ให้ทีมผิดหวัง แต่ว่าแน่นอนรอบนี้เขาสวมชุดผู้ชายค่ะ นั่นแหละ คุณสนิทกับพี่น้องไหมคะ คอมเมนต์ข้างล่างได้เลย